สวัสดีค่ะ สยาม Borrowbag SBB Brandname Channel นะคะ วันนี้เรามารีวิวในส่วนของกระเป๋ารุ่นยอดฮิตของโลกคลาสสิกติดดาวอีกรุ่นหนึ่งที่สาวๆหลายคนใฝ่ฝันนะคะ ราคาหลักแสน แต่ว่ายังตัดสินใจไม่ถูกว่าไซส์ไหน มาดูกันเลยค่ะว่าเป็นรุ่นไหน นี่เลยค่ะ Lady Dior นะคะ เนื่องในโอกาสที่ สาม ไซส์นี้ว่างพร้อมกัน เลยจะมาเทียบไซส์กันหน่อยเลยดีกว่า เป็นรุ่น Dior รุ่นยอดฮิต ฮิตมาก ฮิตตั้งแต่สมัยคุณแม่ยังสาว จนตอนนี้ประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว ก็ยังฮิตนะคะ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเลิก เริ่มกันที่ Lady Dior นะคะ รุ่นนี้แจ้งคร่าวๆก่อนว่าปัจจุบันมีอยู่ที่ สี่ ไซส์นะคะ สี่ ไซส์ของเขามีตั้งแต่ mini Small Medium ซึ่งก็คือไซส์นี้ แล้วก็ไซส์สุดท้ายจะเป็นไซส์ large ก็คือไซส์ใหญ่ ไซส์ที่เขานิยมกันก็มีตั้งแต่ medium small mini ไล่ลงไป ส่วนไซส์ large เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยมกันนะคะ ด้วยความที่มันใหญ่เกินไปสะพายแล้วอาจจะดูผู้ใหญ่นิดนึง หรือดูเทอะทะนิดนึง เพราะงั้นเราเลยจะมารีวิวกันตั้งแต่ไซส์ medium เป็นต้นไปนะคะ มาดูกันในรายละเอียดของไซส์ medium ใบนี้นะคะ ไซส์ medium ใบนี้ออของหลีน่าจะอยู่ประมาณปี สิบห้า สิบหก นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ dimension เขาตรงนี้เลยนี่เลย อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบ เซน ส่วนความกว้างตรงนี้ประมาณ สิบเอ็ด เซน ใส่ของได้เยอะไหม ใส่ได้เยอะเลยนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาว power bank โทรศัพท์ทุกรุ่นนะคะ เอ่อ แว่นกันแดด เครื่องสำอาง แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือหรือนู่นนี่ใส่ได้ครบเลยนะคะ สายสะพายเขาจะอยู่สะพายแล้วจะประมาณนี้ นี่ ก็สะพายข้างกำลังสวยนะคะ หรือถ้าอยากสะพาย cross body ก็ได้ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้ ก็จะดูแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึง หรือถ้าใครมี strap ของ Dior เปลี่ยนใส่ได้เลยนะคะ เปลี่ยนใส่ได้เลย ก็จะเปลี่ยนลุคของกระเป๋า Lady มาดูในส่วนของไซส์ small กันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ dimension ก่อนเลยดีกว่า ไซส์นี้จะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะคะ ตรงนี้ สิบเจ็ด เซน ตรงนี้ แปด เซน ใส่ของได้เยอะอยู่นะคะ ใส่ของได้เยอะอยู่ แต่คิดว่ากระเป๋าสตางค์ใบยาวใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าเท่าที่หลีสังเกตส่วนใหญ่กระเป๋าสตางค์ใบยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เซน คิดว่าใส่ได้ก็จะต้องเอียง ถ้าเอียงเสร็จแล้วก็จะไปกินพื้นที่ของอย่างอื่นนะคะ คิดว่าไม่แนะนำ แนะนำให้เป็นใบสั้นหรือใบกลางนะคะ จะใส่ได้ดีกว่า แต่ในส่วนของอย่างอื่นใส่ได้ครบนะ แว่นกันแดดเอ่ย power bank โทรศัพท์ ใส่ได้ครบเลยนะคะ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ wet tissue ใส่ได้หมดเลย มาดูตรงนี้อ่ะเป็นในส่วนของลิ้นลิ้นหนังออกมาไม่เป็นซิปแล้วนะคะ นี่ด้านในก็จะเป็นช่องประมาณนี้ มีช่องซิปอันนึงนะคะ แล้วก็ช่องใส่บัตรเครดิตซึ่งค่อนข้างใหญ่นิดนึงใส่ได้นะคะ รุ่นนี้ของหลีจะเป็นรุ่น My Baby เออขอโทษที รุ่นนี้ของหลีจะเป็นรุ่น My เอ บี ซี นะคะ สังเกตที่สายเขาจะเป็นสายหนาอย่างนี้ แล้วก็มีหมุดตรงนี้ หมุดเขาจะเป็นแบบ จะเลือกเป็น เอ บี ซี หรือว่าเป็นรูป Dior หรือว่าจะเป็นรูปไอคอนต่างๆ ที่เขามีให้เราเลือกกันนะคะ แต่หลีไม่แน่ใจว่าปีหลังๆ เขาอาจจะบังคับให้เป็น เอ บี ซี โดยออกมาจากโรงงานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ สายตรงนี้ปรับได้ สาม ระดับนะคะ ฝั่งนี้อีก สาม ระดับ เท่ากับจะเป็น หก ระดับ ซึ่งก็ประมาณ หก นิ้วนะคะ อันนี้เป็นปรับสั้นสุดนะคะ ปรับสั้นสุดจะอยู่ที่ประมาณอย่างนี้ สะพายแล้วก็จะประมาณนี้นะคะเอ่อ cross body ก็จะพอดีหน่อย นี่ หรือสาย strap Dior ก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเปลี่ยนลุคของ Lady Dior ออกไปเช่นกันนะ ใบนี้สีเทาสีค่อนข้างสวยเลยนะคะ ดูลุคแบบคุณหนูคุณนายนิดนึง รักษายากไหมไม่ยากนะคะ แค่อย่าให้โดนปากกา อย่าให้โดนน้ำแค่นั้น สุดท้ายเลยนะคะ อันนี้เป็นไซส์มินิ ไซส์น่ารักมากๆเลย แจ้ง dimension ก่อนเลยนะ อันนี้ สิบเจ็ด เซนนะคะ สูง สิบห้า เซน ตรงนี้หนา เจ็ด เซนนะคะ ความยาวของตรงนี้ อ่า มาดูกันความยาว รุ่นนี้เป็นทั้งโซ่แล้วก็มี strap รองบ่าตรงนี้นะคะ ปรับความยาวไม่ได้นะคะ ปรับความยาวไม่ได้ แต่ว่ามันน่ารักเนาะ มันน่ารักมากๆ สะพายแล้วก็จะประมาณนี้ อันนี้สะพายข้างนะคะ อันนี้ก็จะ cross body ก็จะประมาณนี้ ความยาวเขาใกล้เคียงกับตัวของรุ่น small size นะคะ เท่าๆกันเลยก็ว่าได้ มาดูในส่วนนี้กัน อ่ะ อันนี้เป็นลิ้นหนังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ข้างในก็เป็นช่องซิปช่องหนึ่งนะคะ สีนี้เป็นสีสี limited เลยก็ว่าได้ เพราะหายากมาก หายากจริงๆ สีออกชมพูนูชนะคะ ส่วนชื่อสีในเว็บเขาจะเป็นรุ่น Ultra Matte ก็คือเป็นหนังด้าน โลโก้อะไหล่ตรงนี้เป็นสีด้านหมด เคลือบด้านหมดนะคะ ชื่อสีว่าสี Blush ก็คงใกล้เคียงกับ Blush On ที่เราทาแก้ม ซึ่งสีก็คือออก nude blush เลย สีเดียวกันเลย สีหวาน สีคุณหนู สีดูผู้ดีมากนะคะ ใส่อะไรได้บ้างมาดูกันนะคะ อันนี้คิดว่าใส่ในส่วนของกระเป๋าสตางค์ใบกลางและใบสั้นได้นะคะ แว่นกันแดดโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นใส่ได้นะคะ power bank ใส่ได้ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือก็ใส่ได้นะคะ รีวิวกันไปครบทั้งสามรุ่นสามไซส์แล้วนะคะ เรามาดูเทียบไซส์กันจะจะเห็นเห็นเลยนี่นะคะ ทั้งความยาวของสายเขานี่ตัว medium จะสั้นที่สุดนะคะ รองลงมาก็จะเป็นตัว small แล้วก็ mini ไซส์ไล่เรียงกันมา อย่างที่แจ้งนะคะ สองไซส์นี้ความยาวจะใกล้เคียงกันเลย นี่อ่ะหมุนโชว์ให้ดูนะคะนี่ อ่ะนี่หมุนโชว์ให้ดูอีกรอบนะคะ ลูกค้าหรือสาวๆท่านไหนนะคะ ชอบ Lady Dior แต่ตัดสินใจไม่ถูกว่าไซส์ไหนที่จะเหมาะกับตัวเอง หรือไซส์ไหนที่รู้สึกว่าอยากใช้อยากลองหรืออยากออกงานเนี้ยค่ะ เอ่อ เข้าไปดู rate ดูคิวที่ว่างกันได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 สยาม Borrowbag หรือ แอดไลน์กันมาได้ที่ s i s b b underscore brandname นะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำรีวิวคลิปใหม่ๆมาให้ดูกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ